สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มจิ้มหอยขม กินกับแจ่วตะไคร้แซ่บๆเนาะค่ะเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มเนาะค่ะก็สิมีตะไคร้ กระเทียม บักพริกแห้ง ผงชูรส น้ำบักนาวคั้นสด แล้วก็เกลือ แล้วก็สำหรับวัตถุดิบที่แม่อันดาใส่ต้มหอย อันนี้ก็สิมีหอยขม มีใบมะกรูด ใบกะเพรา มะขามเปียก แล้วก็เกลือเนาะค่ะ หอยนี่ก็สิมีหอยขม มีหอยโข่งแซมกันมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาหอยไปล้างน้ำให้มันสะอาด หอยขมที่แม่อันดาได้มาในมื้อนี้ก็เป็นหอยขมที่แม่อันดาไปเก็บมาจากบ้านเกิดเนาะค่ะ แม่อันดาไปเก็บมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้ว หลังจากที่เฮาไปเก็บหอยมาจากหนองน้ำธรรมชาติ ก่อนที่เฮาสิเอามาต้ม แม่อันดาก็สิแช่น้ำเปล่าถิ่มไว้ประมาณคืนหนึ่ง การที่เฮาแช่น้ำเปล่านี่แช่เพื่อที่ว่าให้มันคายดินคายขี้โคลนออกเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็จะเอามาล้างน้ำให้มันสะอาด ในระหว่างการล้างหอย แม่อันดาก็จะใส่มือถู ถูเผื่อว่าให้ตะไคร่น้ำมันออกเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็จะล้างจนกว่าน้ำมันใสเลยเด้อค่ะ หลังจากที่เฮาล้างหอยสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอาหอยใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยนึง หลังจากนั้นก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่บักขามเปียกลงไป ตามด้วยเกลือจักหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้สองต้น แล้วก็ใบมะกรูด ตามด้วยใบกะเพรา สมุนไพรนี้แม่อันดาก็จะใส่ลงไปเพื่อที่ว่าให้มันดับกลิ่นคาวเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้หอยของเฮาสุก ตอนนี้เองหอยของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่กระชอนพักไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ตอนนี้หอยของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ต่อไปแม่อันดาก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาซอย ตะไคร้ที่เฮาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสองต้น หลังจากที่เฮาซอยตะไคร้ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งตามด้วยกระเทียม แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก สำหรับบักพริกนี่คันแม่นว่าผู้ใดย้านเผ็ดหลาย แม่อันดาก็แนะนำให้ใส่พริกสดแทนก็ได้เนาะจ้า หลังจากที่บักพริกกับกระเทียมของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิเอาตะไคร้ที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิตำไปเรื่อยๆจนกว่าตะไคร้กับบักพริกของเฮาแหลกเป็นเนื้อเดียวกัน คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักแบบแหลกหลายก็ตำแบบหยาบๆก็ได้เนาะจ้า เพราะแต่ว่าตะไคร้ของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำบักนาวคั้นสดประมาณหนึ่งทัพพี แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ สำหรับน้ำจิ้มสูตรนี้แม่อันดาขอเอิ้นว่าแจ่วตะไคร้ส้ม คันแม่นว่าผู้ใดบ่เคยกินน้ำจิ้มสูตรนี้แม่อันดาขอแนะนำให้ไปลองเฮ็ดลองกินเบิ่งจักเทื่อเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดเทิงเผ็ดเทิงส้มเทิงหอมตะไคร้จั่งแม่นเข้ากันกับหอยดีคักเด้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า แม่อันดารับรองว่าสิติดใจแน่นอนค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าสามารถกินกับข้าวก็ได้ หรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็ดีคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้า หอยขมต้มสุกแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของเฮา หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อค่ะ คันแม่นว่าผู้ใดอยากกลับมากินกับแม่อันดาได้เด้อจ้า เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ